ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในฮีบรูบทบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบห้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไป โดยทางพระองค์นั้น คือคำกล่าวยอมรับเชื่อพระนามของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สองโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบแปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว จึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า และตัวเราก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นพระวิญญาณ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงให้ความรักของเราห้อมล้อมเจ้าไว้ภายใต้พระสิริของเรา จงนิ่งสงบอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ใกล้ของเรา และรับเอาสันติสุขจากเรา ลูกเอ๋ย ช่วงเวลาที่เจ้าเข้ามาหาเราด้วยใจที่สงบนี้ อยู่เหนือกาลเวลาใดๆ และผลที่เกิดจากการใช้เวลาด้วยกันกับเราก็มากเกินกว่าที่เจ้าจะนึกฝันได้ จงถวายเวลาของเจ้าเป็นเครื่องบูชาแก่เรา และคอยดูเถิดว่าเราจะอวยพรเจ้า และผู้ที่เจ้ารักมากมายสักแค่ไหน เมื่อเจ้าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เจ้าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ จากภายในสู่ภายนอก ผ่านทางความสัมพันธ์อันสนิทสนมของเรา เราจะปั้นเจ้าให้เป็นไปตามอย่างที่เราตั้งใจไว้ สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือ ยอมให้เราเป็นผู้สรรสร้าง ปั้นแต่ง และทำงานในตัวเจ้า จงอย่าฝืนหรือเร่งงานนั้นเลย แต่จงชื่นชมกับจังหวะชีวิตที่เราเป็นผู้กำหนด ลูกที่รักของเรา จงจับมือเราไว้ด้วยความเชื่อใจ เหมือนเช่นเด็กเล็กๆที่จับมือพ่อแม่แล้วหนทางข้างหน้าของเจ้าจะเปิดออกให้เจ้าก้าวเดินไปทีละก้าว อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
รักษาสิ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงเขา วันนั้น ได้